กว่า 700 กิโลเมตร จากกรุงเทพมหานคร เมืองที่ไม่เคยหลับไหล ในคืนที่มืดมิด คุณหมอท่านนี้เพิ่งเสร็จจากภารกิจ
บางทีเราก็ท้อบางทีเราก็ กลับมาแล้วมีความรู้สึก ท้อไม่อยากทำแล้ว แต่ว่าเราก็ คิดไปอีกว่า เราจะท้อไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่
นายแพทย์พิทยา คือหนึ่งในแพทย์ไม่กี่คนที่ทำงานในพื้นที่ห่างไกล อย่างพื้นที่อำเภอสบเมย ประเทศไทยมีระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้า แต่จะทำอย่างไรให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เราติดตามหมอพิทยาไปหาคำตอบนี้
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมคนไข้ติดบ้านติดเตียงในหมู่บ้านครับ เป็นเด็กพิการแต่กำเนิดครับ แล้วก็ติดเตียง ไม่สามารถเดินออกไปไหนได้นอกบ้านครับ
วันนี้หมอพิทยา นัดกับคนไข้ไว้3ราย แต่สถานที่นัดตรวจนั้น ไม่ใช่คลินิกหรือโรงพยาบาล เพื่อจะไปตรวจคนไข้ หมอพิทยาต้องเผชิญกับเส้นทาง ขึ้นดอยสามหมอกในอุทยานแห่งชาติสารวิน ที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล 2,600 ฟุต ผ่านป่า ทางลาดชัน และพื้นที่ดินถล่ม
จากพื้นที่โรงพยาบาลก็จะไปรพสตแต่ละที่เนี่ยมันค่อนข้างลำบากอย่างรพสตที่เราจะไปเนี่ยก็เดินทางประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับในช่วงฤดูปกติแต่ถ้าฤดูฝนนี้ก็บวกเพิ่มไปอีกชั่วโมง2ชั่วโมงครับ
เส้นทางไปตำบลสบเมย คดเคี้ยว ขรุขระ และเต็มไปด้วยฝุ่น
อย่างตอนนี้เราก็ยัง พัฒนาร่วมกันในทีม Sky Doctor ที่มีการพัฒนาร่วมกันกับสพช.นะครับ ในการที่เราจะเอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินเข้ามารับผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์เข้าไปรักษาในโรงพยาบาล เพื่อให้รวดเร็วและก็ปลอดภัย
และวันนี้โชคยังเข้าข้างหมอพิทยา แม่น้ำสารวิน จากที่ราบสูงทิเบต ยังสงบนิ่ง แต่เมื่อถึงฤดูน้ำหลาก แม่น้ำคงไม่ใช่เส้นทางเข้าหมู่บ้านอีกต่อไป
มันเป็นการเดินทางที่สะดวก ถ้าเกิดเราเดินทางด้วยรถเนี่ยมันค่อนข้างไกล ครับถ้ามาเรือเนี่ยมันใช้เวลาสั้นสุดครับ
จากจุดนี้การเดินทางจะเปลี่ยนไป ช้าลง
เหมือนอยู่ที่เดิมเลย
ชันขึ้น และอันตราย เพื่อไปพบผู้ป่วย ทีมของคุณหมอต้องเดินทางมากกว่า 4 ชั่วโมง
คือถ้าดูตัวเลขแล้วเนี่ยหมอปัจจุบันเนี่ยผลิตได้เยอะกว่าในอดีต ทุกๆปี นะครับแต่ว่า พอมาดูน้องหมอรุ่นใหม่ๆหมอรุ่นหลังๆเนี่ยก็จะเข้ามาในระบบ รับราชการในระบบทำงานในชุมชนเนี่ยน้อยลงเนื่องจากว่ามันมีตัวเลือกเยอะ อย่างเช่นไปทำเสริมคลินิกเสริมความงามไปทำงานโรงพยาบาลเอกชนในเมือง
หมอพิทยาดูแลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 8 แห่งในอำเภอสบเมย ซึ่งใน 6 แห่งนั้นเป็นการเดินทางที่แสนทรหดเช่นเดียวกัน
สวัสดีครับ คนไข้ครับ
สำหรับหมอพิทยาที่ทำงานในพื้นที่มาอย่างยาวนาน
เป็นไงบ้าง
สะท้อนปัญหาในพื้นที่
หมอขอดูท้องหน่อย
ที่ยังมีอีกหลายเรื่อง
ในสังคมในชนบทเนี่ยมันต้องการ ที่จะพัฒนาอีกเยอะ อย่างที่ผมพูดถึงบ่อยๆก็คือเรื่องของการเข้าถึงบริการที่เท่าเทียม อยากจะพัฒนาให้ ชาวบ้านในชุมชนในชนบทเนี่ยเข้าถึงบริการที่เท่าเทียมกับคนในเมือง แต่ผมคิดว่าพอเขาป่วยเขาลงไปโรงพยาบาลไม่ได้ เนื่องจาก ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายปัญหาเรื่องเส้นทางปัญหาเรื่องการเดินทาง ทำให้เขาไม่ไปรักษาที่โรงพยาบาล
สมาคมแพทย์ชนบท ได้สร้างระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า เพื่อให้ทุกคน ได้เข้าถึงการรักษาได้มากขึ้น ปัจจุบัน ในเขตชนบทเช่นอำเภอสบเมย มีโรงพยาบาลชุมชนที่มีเตียงรองรับผู้ป่วยถึง 30 เตียง
เนาะเสียงเครื่อง
นี่ไงมาแล้ว
ใช่ไหม
มาแล้วค่ะ เครื่อง
เออ
หลายคันเลย
เสียงสวรรค์
และเมื่อมีคนไข้ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ แพทย์จะเดินทางไปที่โรงพยาบาล หรือไปหาผู้ป่วยโดยตรง เพื่อไม่ให้ใคร ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
หมอมาเยี่ยมวันนี้
หมอสเต็ปไหมนี่
อายุเท่าไหร่นะ103 ปีใช่ไหม
ตอนนี้กลางฉี่มาได้ละ
โรคประจำตัวนี่ไม่มีเนาะ
ไม่มีแค่แบบมองไม่เห็นแล้วก็หูตึงค่ะ
เหมือนเป็นโรคคนแก่เนาะ
ใช่โรคคนแก่
อายุ110 ปี
ใช่ตามหลักคือตามจริงอะประมาณนั้นแต่ว่าตามทะเบียนบ้าน103 ปี
แจ้งเกิดช้า
ใช่ใช่นครเดนนี่ก็ยาจะชี้เล่เรียนเนาะพี่เนาะ
นับมาได้แล้วจำ
น่าจำมาได้
จำไม่ได้แล้วเนาะ
เจอยาเซ่ที่ตุบากาเดี๋ยวว่า130แล้วกัน
130นี่ไม่ถึงมั้ง
คือมัน
ปอดดี
ดูแค่หายใจไว้นะ
พอดีนะปอดโล่งดี
ไม่ได้ทำ
โอเคมาถ่ายรูปจ้า ให้หมอลงไปความเห็นให้เนาะ
เดี๋ยวหมอไปทำใบ
ได้ค่ะ
ใบผู้พิการให้
เธอเอาเอกสารลงไปให้ด้วยนะ
โดยบัตรผู้พิการนี้รับรองสิทธิ์ของผู้พิการ ให้สามารถเข้าถึงยาได้ฟรี ซึ่งเป็นผลจากชมรมแพทย์ชนบท พยายามผลักดันให้มีระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ในปี 2545 ปัจจุบันประชาชนในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงบริการดูแลสุขภาพได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
น้องคลอดที่ไหนอ่ะ
คลอดที่บ้านแล้วก็คลอดที่ศูนย์
เป็นไงบ้าง
มันตาจะหลับได้ไหม
เดี๋ยวจะช่วยคลอดโคจะกลัวคนไหมเนี่ยคนนี้
จะเกรงเกรง
ไหมเนี่ย
จะเกรงเกรง
เป็นในลักษณะเดียวกันทั้งคู่เลยค่ะทั้งสองคนเลย
แต่ว่าไม่มีชัก
มีชักค่ะมีเกรงค่ะต้องกินยากันชักตลอดค่ะแล้วก็กินไดซิแปม
กินยากันชัก
ค่ะ
กินไดซิแปมเนาะ
ค่ะ
ได้บัตรผู้พิการเลยหมดแล้ว
ได้ทั้งคู่ค่ะ
ไม่ใช่แต่กำเนิด เหมือนเป็นชัก epilepsy แล้วสมองขาดออกซิเจนอะไรเงี้ย ยายอยู่บ้านไหมอยู่บ้านไหม ไป อันนี้หมอมาเยี่ยมนะครับ อันนี้ฝากไว้ ให้ครูให้ใช้เนาะ กับผ้าห่มนะครับ กับยา
ช่วย
อันนี้อายุเท่าไหร่ละ
อายุเท่าไหร่
อันนี้ไปเลยใช่ไหม
ไม่ถึง100ใช่ไหม
ไม่ถึง100ค่ะ
77 ปีค่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ชิบแหละ
จะลงความเห็นได้ไหม
78 ปี
ถ้าหมอลงความเห็นให้จะถ่ายรูปไป
แล้วเดินไม่ได้แล้วใช่ไหม
เดินได้ค่ะต้องมีคนช่วย
เพราะว่าไม่เห็น
พยุง
อ๋อตาไม่เห็นเนาะแล้วก็ถ้าไม่มีคนพยุงก็นอน
อย่างเดียวค่ะ
อย่างเดียวเนาะ โอเค อ่ะผมขอฟังปอดก่อนนะ โอเค
78
เจน78ค่ะ
ข้อความบอก
เดี๋ยว
มาผ่านแบบผู้พิการ
เดี๋ยวหมอจะทำบัตรผู้พิการให้นะ
ไม่แบบพิการเราว่าความดัน
เราว่าความดันไหม
เพราะความดันสูงแล้วเป็น
ตรวจวัดกรุณาอย่าเคลื่อนไหว
ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นอันตรายเพราะว่าไม่ได้อยู่ในระบบ
ไม่ได้อยู่ในระบบ
แต่พอ
ค่าความดันช่วงหัวใจ
121 83
ดีก็สูง
มิลลิเมตรประหลอดค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัว
ความดันดีอยู่เนาะ
มิลลิเมตรประหลอด
โอเคเดี๋ยวหมอกลับก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะทำบัตรผู้พิการมาให้เนาะ อ่ะครับ ไปเดี๋ยวมืด
สมาคมแพทย์ชนบท ได้รับรางวัลแมกไซไซเมื่อปีที่แล้ว รางวัลนี้ถือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติในภูมิภาคเอเชีย สำหรับผู้ที่สร้างคุณประโยชน์อย่างโดดเด่นในการบริการสาธารณะ แม้จะได้รับการยกย่องนี้ แต่ความท้าทายบางเรื่องก็ยังคงอยู่
ชาวต่างชาติที่ไม่มีสิทธิ์รักษาเลยนะมันก็เป็นปัญหานะก็เป็นปัญหาในพื้นที่ของเรา ซึ่งเราจะไม่รักษาเลย มันก็ไม่ได้ เพราะว่าคนไข้มาเห็นเราข้างหน้าละ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติเราก็ต้องรักษาตามหลักมนุษยธรรม จริงๆก็ปฏิเสธได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ทำถ้าเป็นคนไข้ฉุกเฉินเนี่ยเราจะไม่ดูสิทธิ์ไม่ดูอะไร เราก็ต้องช่วยชีวิตเขาก่อน ตอนนี้ผมอายุ 40 เนาะเหลือเวลาอายุราชการอีก 20 ปี อีก 20 ปีเนี่ยผมก็คิดว่าผมก็อยากจะพัฒนา โรงพยาบาลชุมชน พัฒนา สังคมในชนบทโรงพยาบาลที่ผมอยู่พื้นที่ที่ผมดูแลเนี่ยให้ดีที่สุด ถ้าเรามองเห็นความสุขข้างหน้า ของชาวบ้านที่เราเข้าไปดูแล เราก็อยากทำต่อ